มะเร็งต่อมลูกหมากโรคที่ผู้ชายจำนวนมากไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพามาฟังเรื่องจริงจากผู้ป่วยที่เคยเผชิญหน้ากับโรคนี้โดยตรง
ผมชื่อบุญส่งเจียมสมบูรณ์เลิศ ตอนนี้ผมอายุ 77 ปี ผมเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตอนอยู่อเมริกา เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจาย ค่า PSA ผม 288 ตอนนั้นร่างกายก็ทรุดลงมาเรื่อยใช่ไหมจนเดินไม่ได้ ฉี่เนี่ยธรรมดามันจะฉี่บ่อย แต่วันนั้นนะฉี่แค่นิดเดียววันหนึ่งนะนิดเดียวออกมานี่ก็ปิดกระปอย ก็เลยรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาล Lakewood Hospital อยู่แคลิฟอร์เนีย เขาให้ผมอยู่โรงพยาบาลเลยฮะเสร็จแล้วหมอเขาเลี้ยงแบบคนไข้ของฝรั่งกินอาหารฝรั่งทั้งนั้นพวกไข่แฮมแล้วก็นมขนมปังนี่เขาให้มาจนผมอยู่โรงพยาบาลได้6 วันหมอผู้หญิงเขามาบอกผมบอกว่าจะต้องทำคีโมผมบอกผมไม่เอาผมไม่ทำเพราะไอ้พวกคีโมเนี่ยได้ข่าวมาหลายอย่างแล้วว่ามันดีตอนต้นแต่ว่าจะไปทำลายตอนปลายคือว่าเซลล์ ต่างๆที่เรามีมันจะโดนทำลายหมดเลยมันต้องใช้เวลาผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมไม่ทำพอเขาไม่ทำนี่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็เอารถ ambulance เนี่ยไปส่งผมกลับบ้าน ที่เบลฟลาเวอร์เพียงแต่ว่าหลานผมบอกกลับเมืองไทยเลยเสร็จแล้วหลานผมขึ้นไปรับผมที่อเมริกาแต่หมอบอกหลานผมบอกว่าผมอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน คือว่านอนมาเลยฮะนอนบนเครื่องมาเลยจากอเมริกา พอถึงเมืองไทยผมมาถึงนี่วันที่6 ธันวาปี 2565 ครับน้องสาวผมก็ติดต่อกับหมอบุญชัยให้เอารถ ambulance ไปรับที่ผมสุวรรณภูมิขับมาตรงเข้าเวลเนสบางไทรเลยฮะมาอยู่ผมมาอยู่กับหมอบุญชัยเดือนหนึ่งเต็มๆรักษาทานทหารจากหมอบุญชัยทั้ง3 มื้อเช้าบ่ายเย็นเนี่ยของหมอบุญชัยทั้งนั้น จากค่ามะเร็งผม 288 PSA ลงมาตลอดเลยฮะตอนนี้เหลือ 63 ค่า PSA ระยะเวลาที่มันรักษาหมอบุญชัยเนี่ย หมอบุญชัยก็บอกว่าห้ามกินอาหารเนี่ยเขาให้ผมยกเว้นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนมไข่เห็ดทุกอย่างยกเว้นเห็ดหูหนูแล้วก็เต้าหู้7 อย่างเนี่ยผมทำตามหมอมาตลอดเลยถึงมะเร็งมันถึงลดลงมาเหลือ 63 ปีกว่าผมทำตามหมอบังคับหมอก็บังคับเลยนะผมก็ทำตามหมอ เสร็จแล้วเนี่ยหมอก็ให้แอมโนวิตโปรตีนพืชให้ทานแล้วก็มี ยาสมุนไพรเป็นบางตัวที่คุณหมอก็ให้มันก็ลดลงมาเรื่อยคือทุกอย่างมันดีหมดครั้งตรวจเลือดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันดีหมดทุกอย่างก็มันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ผมก็ถือว่า มาถูกทางแล้วกับหมอบุญชัยผมมารักษาหมอบุญชัยตั้งแต่ปีวันที่6 ธันวาคม 2565 จนถึงปัจจุบันวันนี้ก็2 ปีกว่าผมมาอยู่กับหมอบุญชัยรักษากับหมอบุญชัยมาตลอด จากที่ผมติดเตียงตั้งแต่อยู่อเมริกาจากเดินไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ 70% ก็ว่ากำลังขามีอาบน้ำตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ ก็มีความภูมิใจเหมือนกันมารักษากับหมอบุญชัย โดยอาหารเป็นยา คนที่เป็นมะเร็งแบบผมเนี่ยอย่าเครียดอันนั้นสำคัญกำลังใจสองคนรอบข้าง มันเราต้องมีกำลังใจด้วย แล้วก็อย่าไปเครียดกับปัญหาอะไรต่างๆ enjoy ไปเลยทุกวันนี่แหละ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ติดต่อโรงพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรังขนาดกลาง เวลเนสแคร์ โทร 035-249-500 หรือ 094-653-3737